สวัสดีครับ บ่ายๆวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคมนะครับ ผมไปเจอคลิปนี้คลิปประกอบในแอปต่อนะครับ ผมไม่รู้ที่มาที่ไปนะ แต่ผมฟังเนื้อหาในคลิปแล้ว คือ มีบริษัท จัดหางานนำเข้าแรงงานในประเทศไทย บินไปประเทศพม่านำเข้าแรงงาน จากพม่า เพื่อมาทำงานในประเทศไทย โดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับ นะครับ โอ้โห ผมเห็นแล้วอะไรวะเนี่ยนะครับ คนไทยไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถหรือไง ถึง ขั้นต้องบินไปที่พม่านำเข้ามา 200 400 600 แต่ละครั้ง โอ้โห ใครที่ติดตามผมที่เห็นคลิปนี้อยู่ก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่ถ้าจะให้ผมคาดเดานะ เขาคงเอาแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้มาป้อนให้กับโรงงาน และผมคิดว่าเจ้าของโรงงานไม่น่าจะเป็นคนไทย โรงงานก็คือเป็นของต่างชาติ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอ คนต่างชาติมาตั้งโรงงานในประเทศไทย เพื่อเอาสิทธิ์ ทางการค้า แล้วเขาจะไม่จ้างคนไทย เมื่อก่อนเนี่ยผมฟังแล้ว เฮ้ยมันจริงเหรอ โรงงานไม่ค่อยจ้างคนไทยจริงเหรอพอผมมาเจอคลิปนี้บอกเฮ้ย ไอ้นี่มันชัดเจน ก็คือสไตล์แบบนั้นแหละ ยืนยันนะครับ ความคิดผมจะถูกหรือผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เจ้าของคลิปต้นฉบับ ผมขออนุญาตด้วยนะ ผมไม่ได้wording ทั้งหมดที่เขียนเนี่ย ผมไม่ได้เขียนเองนะ ก็คงมีการก๊อปส่งต่อมาอีกที แล้วผมก็ก๊อปนะครับ ตามนั้นนะครับ ผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวในคลิปตัวหนังสืออะไรต่างๆ ผมแค่พูดวิจารณ์นะครับ ก็ผมคาดเดาว่าเอามาป้อนโรงงานให้กับต่างชาตินะครับ โรงงานต่างชาติในประเทศไทยส่วนใหญ่ก็ไม่รับคนไทยอยู่แล้วนะครับ เพราะไม่รู้นะครับ ถ้าผมเป็นภาครัฐ ผมคงไม่ยอมนะครับ มีความคิดเห็นไงลองวิจารณ์ดู สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เป็นบรรยากาศที่ยางกุ้งนะครับ คือวันนี้เป็นวันเซ็นสัญญานะครับ ชุดแรกนะครับจำนวน 200 คนนะครับ รอบนี้เรามาเซ็นสัญญาจำนวน 600 คนนะครับ จะมีเซ็นสัญญา 3 วัน วันละ 200 คนนะครับ หลังจากที่รอบที่แล้วทาง TW เราได้เดินทางมาคัดพนักงานนะครับ หรือว่าคนงานทุกคนนะครับจำนวน1,000 กว่าค นะครับ แต่รอบนี้เราเซ็นสัญญาไว้ก่อนนะฮะเซ็นสัญญาก่อนได้ 600 คนนะครับ หลังจากที่ทาง TW ได้เดินทางมาคัดแล้ว วันนี้ก็เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เป็นขั้นตอนของการเซ็นสัญญาของคนงานทุกคนนะครับ คนงานกลุ่มนี้จะเข้าไปทำงานที่ประเทศไทยนะครับในระบบ MOU คนงานรอบนี้เป็นระบบ RBA นะครับ Zero Cost นะครับจากประเทศเมียนมานะครับ อยู่ที่เมืองยางกุ้งนะครับ ประเทศเมียนมา เราจะมีเจ้าหน้าที่ของ TW เรา แล้วก็เจ้าหน้าที่ของนายจ้างนะครับ นายจ้างก็มาโดยตัวเองนะครับสำหรับนายจ้างหรือว่าผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจนำเข้าแรงงานนะครับในระบบ MOU Zero Cost หรือว่า RBA นะครับสามารถติดต่อมาทางที่ W เราได้นะครับบริษัทนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศ TW World นะครับยินดีให้บริการนะครับ